ครับพูดถึงว่า ลูกหลาน น้องๆที่จะเข้าสู่วงการฟุตบอลเนี่ย ขออนุญาตพูดในฐานะนายกสมาคมกีฬาจังหวัดด้วย ประธานฟุตบอลอาชีพด้วย คือเราจะมีเวทีตั้งแต่ ฟุตบอลนักเรียนนักศึกษา
อืม
และจะก้าวมาฟุตบอลเยาวชนแห่งชาติ
อืม
ในส่วนของฟุตบอลอาชีพ เขาก็ให้สิทธิ์ ทีมฟุตบอลอาชีพหรือสมาคมกีฬาเนี่ย ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันยุทธลีก
อืม
ยุทธลีกก็คือ แบ่งเป็นสิบรุ่นสิบสองปีสิบสี่ปีสิบหกปีสิบแปดปี
อืม
ซึ่งมีตั้งแต่ระดับภาคจนไปถึงระดับประเทศ
ครับ
ค่อนข้างจะ เป็นเวที สำคัญเลย ส่วนในระดับกีฬาสมัครเล่นเยาวชนแห่งชาติเนี่ย เมื่ออายุเท่าถึงระดับเยาวชนต้องมาขึ้นทะเบียนนักกีฬา
อืม
ที่สมาคมกีฬา และสมาคมก็จะส่งท่านเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตบอล เยาวชนแห่งชาติ พออายุมากขึ้น ท่านก็จะได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ซึ่งซึ่งเป็นอีกวัยหนึ่ง อันนี้คือหลายเวทีที่ที่จะมุ่งมั่น ส่วนใหญ่ก็จะ จาก เยาวชนแห่งชาติจากนักเรียนนักศึกษา จากยูทลีก ก็จะก้าวสู่ฟุตบอลอาชีพ ซึ่งมันเป็น step ของมันอยู่ นั่นหมายถึงว่า น้องๆตั้งแต่สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด มีอีกหลายเวทีที่ที่ต้องผ่าน ที่จะมีเวทีให้ท่านได้ ฝึกวิทยายุทธ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ทราบดีส่วนใหญ่ก็ โรงเรียนต่างๆ
อืม
อะคาเดมี่ต่างๆจะทราบเลย
อืม
ว่า เขาต้องมาขึ้นทะเบียนนักกีฬา อันนี้อันนี้เป็นระเบียบของกกทเขา
อืม
ว่านักกีฬาต้องขึ้นทะเบียนนักกีฬาทุกประเภทกีฬาถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันได้
อืม
ขึ้นขึ้นทะเบียนส่วนการส่งเข้าร่วมการแข่งขันนี่ เป็นหน้าที่ของสมาคมกีฬา
อืม
ที่จะส่ง นักกีฬาที่ขึ้นทะเบียนแล้วเข้าร่วมการแข่งขัน
อืม
ที่อันอันอันนี้จะเป็นที่ทราบดีก็ ทำกันมาเป็นสิบสิบปีละ ส่วน พอสมาคมส่งเข้าร่วมเนี่ย สมาคมก็จะ แต่งตั้งใครเป็นผู้รับผิดชอบองค์กรไหนเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ใน กีฬาชนิดต่างๆครับ คือตอนนี้ ทางเราเองสโมสรเองเนี่ย เราให้โค้ชบี้
อืม
ซึ่งเขาเป็นวิทยากรของสมาคมอยู่แล้ว
เฉลิมขวัญเหรียญทอง
อ่าเขาสอนโค้ชอยู่แล้ว ให้ทำวิดีโอ ทำวีดิทัศน์ทำคลิปสอนฟุตบอลไปด้วย สอนเรื่องเทคนิคต่างๆการฝึกซ้อมที่ถูกวิธี เราให้นักวิทยาศาสตร์การกีฬามืออาชีพ มาช่วยสอน ในเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะทางร่างกาย และ เราในฐานะสมาคมกีฬา ก็อบรมโค้ช เพื่อพัฒนา บุคลากรทางด้านโค้ชนี่เดือนปลายเดือนกันยาเนี่ย พี่ก็เปิดอบรมโค้ชไอที ที่อุบล
อืม
นี่ก็ใช้งบประมาณสองแสนกว่าบาท
อืม
อ่าก็ก็ถือว่าเป็นการ สร้างโค้ชก็ตอนนี้ก็มีผู้เข้ารับการอบรม สมัครมาเกินร้อยแล้ว <laughs> แต่ก็ได้รับสิทธิ์สามสิบคน
อ๋อ
สามสิบสองคนเพราะสมาคมเขากำหนดไว้อย่างนั้น ก็พัฒนาไปเรื่อยๆทั้งบุคลากรทั้งนักฟุตบอล เพราะว่ามัน วันนี้ฟุตบอลสมัยใหม่ ถ้าเรา เอาแบบครูพละสมัยก่อนมันก็มันก็จะไม่ทันเขามันก็มันก็ต้อง เทคนิคต่างๆฟุตบอลมันเปลี่ยนไป อย่างน้อยๆพวกครูบาอาจารย์หลายท่านก็เสนอตัวเขารับการอบรมก็น่าจะเป็น อีกประเด็นที่จะนำไปสู่การพัฒนาลูกหลานอีกหลายๆรุ่น ครับ